โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปสุ่มกาชานะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอหาตั๋วก่อน หาตั๋วเพิ่มนะ เพื่อเสริมสร้างเพิ่มบารมี ให้กับ ไอ ดี เราได้มีตั๋วเยอะๆนะครับ เพราะว่า มันอาจจะการันตีไงว่ายิ่งมีตั๋วเยอะเราก็มีสิทธิ์ที่จะสุ่มได้นะครับ อืม ตอนนี้ผมก็มีทั้งหมดอยู่ ห้าสิบห้า ตั๋วนะครับ แล้วเราก็แลกเพิ่มอีก อืม มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด ตอนนี้ก็มี หกสิบ ละ เออ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มหา power กันก่อนเลยนะครับ ที่ตู้นี้นะครับ อืม เป็น เป็นเดือนที่ผมคิดว่าผมสุ่มค่อนข้างเยอะมากนะครับ สำหรับ สาม ไอ ดี ที่ผมเล่นมา คือสุ่มแบบโคตรเยอะ แต่ละ ไอ ดี เนี่ยประมาณ สองร้อย สองร้อย ตั๋ว แต่มันก็ยังไม่ได้นะครับ สาม ไอ ดี หลักที่ผมเล่น เจ้าใช้คำว่า สาม ไอ ดี หลักเกินไปหรือเปล่า สาม ไอ ดี ที่ผมเล่นแล้วกัน เออ ก็เกลือนะครับ เดี๋ยวเรา <laughs> ตู้มันบั๊ก เดี๋ยวขอ <laughs> ขอสุ่มใหม่แล้วกัน เออ ออกเข้าใหม่ โอ้โห มันเกลือจริงนะ ผมว่าต้องเปลี่ยนตู้อ่ะ เออ ถ้าไม่เปลี่ยนนี่ แม่งไม่ออก โอ้โห ประยุทธ์มา อือหือ เทพีวีนัส <laughs> อีกสี่ครั้งครับ เออ ยี่สิบตัวสุดท้าย โอ้โห เมกาแมชชีน โอ้โห ครั้งสุดท้ายครับ โอ้โห ตัวที่สะสมมาก็ได้หายวับไปกับตา โดยที่ไม่ได้สักตัวนะ มัชเมลโล่นะครับ เออ ไม่ได้ครับ บอกได้คำเดียวไม่ได้นะครับ เออ เกลี้ยง เกลือจัด อืม ไม่ออกสักตัว ผมว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บไว้เดือนหน้ามั้งแล้วแหละอย่างเงี้ย <laughs> เกลือจัดนี่ก็ไม่มีแล้วนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้หาตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หกสิบห้า ตั๋ว หกสิบเจ็ด เออ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันจากรอบที่แล้วเลยนะครับ อืม รอบที่แล้วเราสุ่มไปประมาณเท่าไหร่วะ หกสิบ ตั๋วเนาะ เออ แล้วมันไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลย เราก็มาต่อกันอีก หกสิบ กว่าตั๋ว ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห คือถ้าไม่ได้รอบนี้ผมพอละ อืม ถือว่าส่งท้ายเดือนแล้วครับ แม่งได้ยากอะไรขนาดนั้น ป้าบโอ้โหมังกรพิรุณเลยนะเนี่ย <laughs> เกลือจัดโอ้โหนักบูไซมอน ตัวอยู่ไหนโอ้โหเหลือสามสิบตัวแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะหมดแล้ว โอ้พรีมาดอนน่าดีอา เอ้ยตัวใหม่อ่ะได้ใส่มาหรือเปล่าน้อง เกมเหมือนจะไม่ได้ใส่มาเลยสักตัว อุ้ยโอ้โหได้อาคีมาครับตัวแรกสำหรับไอดีใหม่ของผม ปั้นไอดีใหม่ใส่ฟรี เออ อยากได้ตัวคู่เทพอ่ะ ก็อยากได้ตัวรองอ่ะโอ้โหกรรมการแจกใบเหลืองห้าตัวสุดท้ายครับ อืมนิมโก้ ปิโก้ปิโก้ คือเรามาได้มันหลุดเลทนะครับมาได้อาคิอาคิตู้พาวเวอร์เฉยเลย อย่างน้อยก็ยังถือว่าได้ตัวใหม่มาหนึ่งตัวนะครับ collabo มาตัวหนึ่ง อือหือบอกเลยว่าแบบอีเวนต์นี้แบบสุ่มยากจัดอะโคตรยากอะ เออ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละ ไอ ดี ด้วยนะครับแต่ผมก็สาม ไอ ดี ก็เกลือหมด <laughs> เกลือหมดเลยเออก็นั่นแหละครับรับสภาพก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ